สำรวจรายการเด็ดที่คุณต้อง Check it out ตลอดอาทิตย์นี้พบกับ
แตกต่างอย่างลงตัว สไตล์การร้องที่ไม่ธรรมดา Lomosonic ใน Video Blog เสาร์ที่ สามสิบ บ่ายสามโมงครึ่ง พูดคุยกับสี่หนุ่มอารมณ์ดี Tattoo Color ถึงคอนเสิร์ตใหญ่ที่รวมทุกความคันใน Very Special อาทิตย์ที่ หนึ่ง บ่ายสามโมงครึ่ง เต็มอิ่มสุดมันส์กับ ห้า หนุ่มร็อกหน้าหล่อที่งาน สองพันสิบสอง FTISLAND Concert Play FTISLAND in Bangkok ใน Asian Delight พฤหัสที่ ห้า สองทุ่ม อัปเดตหนังใหม่มาแรง รีวิวหนังดีน่าดูเพื่อแฟนหนังตัวจริงโดยเฉพาะใน The Flicks ทุกวันพฤหัส สามทุ่ม
The Flicks ทุกรายการเด็ดที่คุณไม่ควรพลาดดูได้ที่นี่ VERY